นี่เราอยู่กับใครเอ่ยวันนี้อาซูมก่อนให้ทุกคนทายก่อนว่าเราอยู่ที่งานอะไรวันนี้ปังสุดๆงานใหญ่จริงๆอยู่ที่เซ็นทรัลบางนานะคะชื่อว่างานครัวคุณต๋อย อันนี้คุณออฟเราอยู่กับคุณออฟทุกคนรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็นี่เลยใครคะคุณโกติค่ะ เราอยากรู้แล้วว่าข้างในนั้นมีอะไรอ่ะเดี๋ยวรีบไปดูกันเลยดีกว่า เออ อุ้ยเรานึกขึ้นได้อ่ะขอโทรหาแม่ก่อนได้ไหมนะว่าแม่อยากกินอะไรอ่ะขออนุญาตโทรหาแม่แป๊บนึงอันนี้เขามองกล้องอยู่ใช่ไหมฮัลโหล อ่าอันนี้ยายตือไหมคะยายตือยายตือยายตือเดี๋ยวจะซื้อกับข้าวไปฝากอ่ะยายอยากกินอะไรไหมอ่ะยายมีไข่แล้วยายอยากกินน้ำพริกไหมหรืออยากกินอะไรไหมยายบอกว่าอะไรก็ได้โอเค โอเคอะไรก็ได้เดี๋ยวซื้อไปให้เดี๋ยวเลือกไปให้แล้วกันนะ เออแป๊บนึงแค่นี้นะเดี๋ยวเจอกัน bye bye แม่คิดไม่ออกว่าอยากกินอะไรเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะคิดให้แม่เราดูเงินก่อนงบเรามีเท่าไหร่เราคิดว่า น่าจะห้าร้อย กับงานนี้นะเป็นของฝากคุณแม่นะคะนี่ เราเลือกไม่ถูกจริงๆนะเราเลือกไม่ถูกจริงๆเราเลยพา พาพี่หนุ่มนะคะขึ้นมาพี่หนุ่มกรรชัยนะคะโหนกระแส <laughs> ไม่ใช่พาพี่หนุ่มมาดูก่อนข้างบน นะมันเลือกไม่ถูกจริงๆอ่ะมันเยอะมากอ่ะ เยอะมาก งานแบบ เอาแต่ร้านดังมาน่ะเป็นร้านที่เคยออกรายการครัวคุณต๋อยมาแล้วนะคะทุกคนแล้วก็เอ่อวันนี้ร้านองุ่นก็มาด้วยนะร้าน Matsuri นะคะก็คือจะเป็นโซนไฮไลท์ของเขาเขาจะเลือกมาแค่สี่เจ้าเท่านั้นนะเดี๋ยวรอบสุดท้ายนะตอนจบคลิปอาจจะพาไปดูที่ร้าน Matsuri กันนะคะว่าอยู่ตรงไหนอยู่กับร้านอะไรแล้วก็จะขายดีขนาดไหนนะคะ โอ้ยอันนี้อันนี้มันเป็นของของดีดีต่อสุขภาพอ่ะเดี๋ยวขอซื้อฝากให้แม่ละกัน คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะเพราะว่ามันขวดละสี่สิบบาทเองนะมีน้ำเต้าหู้ถั่วห้าสี เต้าหวยน้ำขิงบัวลอยน้ำขิงแก่ ราคาใช้ได้อยู่ แม่คิดแม่ชอบแน่ๆเราขอเลือกแบบง่ายๆที่ถือสะดวกแล้วกันเนาะอันนี้ว่าจะเอาสามรสอ่ะสามรสมันมีสามรสโอเคเอาอันนี้ค่ะน้ำอะไรไม่รู้ ค่ะ อันนั้นน้ำขิงมั้งน่าจะน้ำขิงอะ โอ้น้ำขิงขอบคุณค่ะ เหลือสี่ร้อยบาทนะคะไปกันเลยหนุ่มคิดว่าหม้อแม่จะกินหม้อแกงไหมเนาะขนมหม้อแกง ถ้างั้นลองให้พี่หนุ่มกินดีกว่า พี่หนุ่มกินอะไรอ่ะ หม้อแกงทุเรียนหม้อแกงไข่ เออ มันมีสามรสอ่ะต้องลองอย่างละรสอ่ะดีไหมอ่ะนะเนาะ
ครับผมกาญจนบุรีครับ
โอ้มาจากกาญจนบุรี
สูตรไม่ใส่แป้งครับ
ค่ะ เอาซะ
เทพคะแนนเต็มรสสี่ครับทุเรียน
อ๋อ
ไข่เป็นเนื้อครับผมครับ
เอาอะไรบ้าง มีทุเรียนสังขยาถั่วเผือกแล้วก็ไข่ เอาหนุ่มกินอะไรให้หนุ่มเลือกก่อน ซื้อเยอะเลย <laughs> ร้านนี้หมดไปสองร้อย ขายดีใช่ไหมคะ
ห้าร้อยเราได้
<laughs> หมดไปแล้วร้านนี้สองร้อยเหลือสองร้อย
เราสูตรไม่ใส่แป้งครับหวานน้อยครับผม
<laughs> หวานน้อยสุดไม่ใส่แป้งนะจ๊ะ ตามเพจร้านนี้เลย
ใส่แป้งหวานน้อยอร่อยมากกาญจนบุรี
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ทานทั้งหมดแช่ตู้เย็นได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เราเราอยากกินเยอะหลายอย่างมากอะแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่สองร้อยอะเราสนใจร้านนี้อะดูอ่ะร้านนี้ ไปไม่ได้ครับผม เอาขอโทษค่ะไม่เป็นไรค่ะ หนูบ่นกับหนู แนะนำท็อปเชฟลูกชิ้น ลูกชิ้นแสนแซ่บเชฟอ้อย อร่อยเหาะครึ่งกิโลน้ำจิ้มนรกน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มกะเพราแม่เจ้าทุกคน คนต่อแถวเยอะมาก ค่ะ แล้วแอบกระซิบหนุ่มก่อน อยากซื้อร้านเป็ดน่ะหมี่เป็ดหมี่เป็ดเผาอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ เออ เดี๋ยวไป ข้าวหลามจิ๋ว มองข้าวหลามจิ๋วหน่อย โอ้ อยากซื้อ อยากกินน่ะ นึกถึงตอนเด็กๆเลยอ่ะอันเนี้ย อุ้ยหนุ่มเคยกินอันนี้ไหมมันคืออะไรนะ เดี๋ยวนะ แจงรอนปลาทิพย์ไม่ใช่ปลาทิพย์พูดผิด แจงรอน แจงรอนปลาอินทรีขายดี คือร้านนี้หมดทุกวันน่ะ บอกเลย แล้วก็ นี่นี่ เดี๋ยวซื้อให้ ซื้อให้หนุ่ม ซื้อให้หนุ่ม แนะนำน้ำตาล น้ำน้ำตาลสดใส่น้ำแข็งอ่ะ เออ แล้วก็มันมีน้ำมะพร้าว เออ หนุ่มเอาน้ำอะไร
ขอบคุณค่ะ
เอาน้ำอะไรครับ
เอาน้ำอะไรดีครับ
น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวเนาะ
จ้ะ
พี่เอา
น้ำตาลกี่แก้วครับ
น้ำตาลน้ำตาลแก้วละเท่าไหร่นะคะ
จ้ะ สี่ห้าครับ
แก้วสองแก้วแพ็กเกจเขาน่ารักมากเลย
ทำเลย ครับ
โอ้ยตายขอบคุณค่ะแพ็กเกจน่ารักมากเลย
ครับ
นี่
เก้าสิบบาทครับ
น่ารักมาก
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ถึงร้านถึงซุ้มร้าน Matsuri แล้วแล้วก็ไปร้านร้านหมี่เอ้ยร้านเป็ดร้านเป็ดร้านนี้ขายดีมากอ่ะขายหมดทุกวันอ่ะ เก็บกลับเก็บกลับก่อนเพื่อนเลยอ่ะร้านนี้เดี๋ยวไปสั่งสั่งฝากคุณแม่กันนะคะ ไป แม่น่าจะกินหมี่ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ <laughs> อันนี้เป็ด เป็ดย่างบางบอนทุกคนเจ๊ปูเป็ดย่างบางบอน อันนี้หมี่หมี่ทำเองใช่ไหมคะหมี่ทำเองอันนี้ขายดี ไฮไลท์เลยอ่ะ
อะไรมี
ใช่แล้วก็ หมี่หยกไหมอันนี้เขาเรียกหมี่อะไรคะ หมี่หยก <laughs> คุณองุ่นคุณองุ่นไม่รู้ว่าหมี่หยกอันนี้คือขายหมดแล้ว
กิน
ใช่
ซี่โครงเป็ด
ซี่โครง โหแน่นมากอ่ะเดี๋ยวนะขอเดินไปหน่อยน่าจะเอาแบบรวม
เท่าไหร่ห้าร้อย
อันนี้เท่าไหร่คะ
มาม่าอะไรอ่ะ
น่าจะเอาอันนี้ อันนี้มีมีหมูกรอบด้วยแล้วก็มีเป็ดด้วยเอาอันนี้ค่ะ จ้ะ จริงๆจริงๆอยากซื้อน้ำปลาร้านะแต่ว่าเมื่อกี้งบเราห้าร้อยใช่ไหมเหมือนเราจะเหลือแค่ ยี่สิบบาท <laughs> ถ้างั้นเก็บภาพอย่างเดียวแล้วกันเนาะ อันนี้ที่เชฟกำลังผัดอยู่นะคะคือยากิโซบะนะคะเราจะผัดสดใหม่ทุกวันนะคะ ก็คือ ทำเสร็จก็ขายเลยสดใหม่จริงๆอันนี้จะเป็นสันคอหมูนะคะทุกคนไปดูกันเลย ทีนี้ยากิโซบะของเราจะมี original ตัวนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะหรือว่าลูกค้าจะเลือกแบบเป็นไข่ดาวนะคะโอโมยากิโซบะตัวนี้ขายดีมากๆจะเป็นยากิโซบะห่อไข่นะคะด้านในก็คือเป็นยายากิโซบะ original ค่ะแล้วก็จะห่อไข่เราใช้ไข่สองฟองนะคะแล้วก็นี่เลยได้ตามภาพเลยค่ะเนียนสุดๆน่าทานมากๆเลยคือโอโคโนมิยากิค่ะพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะส่วนผสมก็จะมีกะหล่ำปีผสมแป้งผสมไข่นะคะเป็นหน้าหมูนะคะใช้หมูสันคอนะคะเหมือนเดิมเลยเมนูนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะทาโกยากินะคะตัวนี้จะมีรสรวมของเรารสรวมก็คือมีไส้หนวดหมึกยักษ์สามลูกนะคะแล้วก็จะมีไส้ หอยเชลล์นะคะ สาม ลูกนะคะ เราใช้หอยเชลล์นำเข้าจากฮอกไกโดค่ะ ราคากล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และเป็น original ของเรา ราคา หนึ่งร้อย บาท เป็นไส้หนวดหมึกยักษ์รุ่นนี้ขายดีที่สุดในโลกเลยนะคะ เป็นสูตรนุ่มค่ะ สูตรโอซาก้าต้นตำรับนะคะ แล้วก็จะมีแนะนำเบนโตะนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากฝากทุกคนติดตามเพจนะคะ เพจร้าน Matsuri นะคะ แล้วก็มี ไอ จี แล้วก็ TikTok ค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะคะ Nippon Kurukuru นะคะ ฝากด้วยนะคะ จบงานนี้แล้วนะคะ สามารถติดตามเราได้ที่เซ็นทรัลศาลายานะคะ สิบแปด ถึง ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ ชื่อว่างาน Japan Signature นะคะ ที่เซ็นทรัลเลยนะคะทุกคนไปกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ